ก็แกงกับน้ำแกงกับน้ำเปล่าๆแล้วก็ใส่ด้วยเครื่องแกง
อ๋อครับ สวัสดีครับป้าบัวครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินกันตามสบายนะคะ อ่า มาเจอคลิปใหม่ป้าบัวอีกคลิปหนึ่งละ วันนี้เป็นคลิปง่ายๆ ซึ่งเราสามารถทำกินกันได้ทุกครัวเรือนนะคะ แค่มีปลา ปลาอะไรก็ได้ค่ะ แกงพริกเนี่ย ปักใต้ก็ปลา ปลาแดง ปลาทราย ปลาทะเล
อืม
นะคะ แกงพริก
ป้าบัวเรียกว่าเมนูนี้เรียกว่าแกงพริกเหรอฮะ
แล้วก็ มี ค่ะ เขาเรียกว่าแกงพริก
อันนี้ผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละ
คำว่าแกงพริกนี่คือ ไม่มีน้ำกะทินะคะ
อืม
ก็แกงกับน้ำแกงกับน้ำเปล่าๆ
อ๋อครับ
แล้วก็ใส่ด้วยเครื่องแกง เครื่องแกงก็ง่ายๆเลย ป้าบัวก็สอนไปแล้ว ถ้าขี้เกียจตำซื้อเอานะคะ เครื่องแกงใต้
อืม
ก็วันนี้ไม่สอนแล้วนะ ทำเครื่องแกง
พวกพริกแกงเนี่ยมีอยู่หลายในหลายคลิปละ
หลายคลิปแล้ว
อ่าลองย้อนดู
ป้าบัวตำเมื่อคืนเนี่ยครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนะคะ
<laughs> ก็คือสรุปว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าพริกแกงใต้
พริกแกงใต้ ก็มีอะไรอ่ะ
อ่าสรุปอีกที
เดี๋ยวสรุปให้อีกทีนึง เดี๋ยวกลัวลืม นี่เตรียมมาแล้ว นี่
<laughs>
ก็มีอ่า มีพริกสด พริกแห้ง เห็นไหมคะ พริกสด พริกแห้ง หอม กระเทียม กระเทียมหายไปไหนแล้ว
อ่ามีหอมกระเทียมนั่นแหละ
หอมกระเทียม อ่า แล้วก็ข่า อันนี้ข่าตะไคร้ นี่แหละค่ะ นี่ผิวมะกรูด ครบไหมครบครบแล้วเห็นไหม
<laughs> อ่านี่แหละครับ
แม่บัวเตรียมมาให้ครบแล้วเนี่ย
โอเคก็ได้มาเป็นอันนี้ได้มาเป็นเจ้านี่
นะคะ อ่า ได้มาเป็นเจ้าหนี้ ถึงวันนี้ไม่ตำ
แล้วป้าป้าบัวก็เสริมกะปิหน่อยหรือเปล่าฮะเนี่ย
ใช่เลย กะปิ
อืม
ที่ขาดไม่ได้ ที่เอามาให้ดูเฉยๆ วันนี้เพราะเมื่อคืนนี้ตำกัน
ครับ
<laughs> โอ้โห
ครับ
ครึ่งกิโล
อืม
นะคะ
แกงกับปลานี่
ไอ้ แกงกับปลาแดงค่ะ ปลาแดง
จ้ะ
นะคะ อันนี้ก็ อ๋อ นี่ใบลา เขาเรียกว่า ใบยี่หร่าค่ะ ภาษากลาง
อืม
แต่ปักใต้เรียกใบลา
อืม
นะคะ ใบลา แล้วก็ใบมะกรูด ค่ะ ปรุงรสก็
อืม น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง เกลือเนี่ยป้าบัวยังไม่อยากให้ใส่ด้วยซ้ำนะ เพราะว่ากลัวว่ากะปิมันเค็ม
มันเค็มอยู่แล้ว
นะคะ
ชิมเอาแล้วค่อยใส่
ชิมเอา ชิมเอานะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยก็ได้
ครับ
ใครชอบปรุงรส จะใส่ เพราะวันนี้มันเป็นน้ำจริง อาจจะใส่คนอสักก้อนหนึ่ง
มันจะไปทางแกงป่าไหม
ก็แกงป่านั่นแหละเขาเรียกแกงพริก
อ๋อ
ค่ะ
แกงป่าทางใต้
ปักใต้เขาแบบเขาบอกแกงคั่วพริก
อืม
คั่วแต่พริกอย่างเดียวกับน้ำ
ครับ
นั่นแหละเขาเรียกแกง แกงพริกสั้นๆ
ไม่ใส่ไม่ใส่กะทิ
ค่ะไม่ใส่กะทิ
จ้ะ
เอาง่ายๆนะคะง่ายมากเลยอันนี้ง่ายง่าย
อืม โอเค
อ้าว
น้ำลงเลย
แกงพริกเนี่ยน้ำพริก
น้ำเปล่าเลยนะฮะ
อืม อันนี้พอแล้ว ไม่ต้องขูดพร้าว ถ้าปักใต้ไม่ต้องลิบพร้าวไม่ต้องขูดมะพร้าวไม่ต้องคั้นกะทิ
อืม
<coughs> ใส่น้ำ ตำเครื่องอย่างเดียว ละลายเครื่อง
รอน้ำเดือดนะฮะ
ค่ะเราใส่น้ำ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงนะคะ ก่อนเดี๋ยวเผ็ดมาก
หอมขึ้นมาแล้ว เครื่องแกงป้าบัว
อันนี้เราตำหยาบๆนะ ไม่ต้องละเอียดจี๊ด เนี่ยรู้ว่าเครื่องแกงตำเนี่ยหยาบอย่างเงี้ย <laughs> แกงเนี่ยตัวแถมนะเนี่ย ไม่มีในเมนูพอดีปลามันเหลือ
<laughs>
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปลาทอด เดือดแล้วใส่ปลาได้เลยค่ะ
ปลาแดง
ปลาแดงค่ะ <laughs> ตอนแรกทำจะทอดนะเนี่ยทำแบบเนี้ย เนี่ยถ้าทำแกงต้อง ต้องหั่น
อ่าถ้าถ้าแกงต้องห่าง
ห่างค่ะ
บ้างห่าง
กะบ้างห่าง
ถ้าทอดก็บ้าง
บ้างที
บ้างทีไอตัวนั้นเตรียมทอด
แบบทอด
มาลงแกงซะแล้ว อืม นี่แกงแกงเป็นตัวเลยนะฮะไม่ไม่หั่นชิ้น
ค่ะ ไม่หั่นค่ะ นี่เขาเรียกแกงพริก ขมิ้นเนี้ยมันไม่ค่อยเหลืองอาจารย์ สีมันก็เลยไม่สวย
อืม เห็นพ่อบอบ่นบอกว่าอยากจะได้ไปสั่งขมิ้นจังหวัดไหนนะ
สุราษฎร์ค่ะบ้านตะขุน
อ๋อ
เป็นขมิ้นที่เขามีอะไรนะตัวอะไรมากที่สุดเลยเนี่ยป้าก็ลืมแล้วล่ะ น่ะทำยา
เห็นดินดินเขาดีใช่ไหมฮะ
ดินดีค่ะ
ขมิ้นก็เลยดี
ดรภาสพลคนใต้เนี่ยดรภาสพลเนี่ยอยู่เชียงใหม่ เป็นศาสตราจารย์อ่ะ ทำ ยาเกี่ยวเกี่ยวกับเนี่ยปวดขาปวดขาปวดเข่า ขมิ้นชันค่ะ อะไรนะคูเคอร์มีนน่ะ หลอดละสามร้อยนะ เดี๋ยวคือปรุงรสนิดนึง
ใส่รสดีเหรอฮะ
ค่ะรสดีเพราะมันไม่มีอะไรมีแต่น้ำนะจ๊ะ
รสดี
น้ำตาลนิดนึงดูไปเลยนะ อ่ะ
อืม
เสร็จ
ถ้าเกิดว่าปรุงรสดีน้ำตาลนิดนึง
แค่นั้นน่ะ
ความเค็มมันอยู่ในพริกแกงแล้วเนาะ
ค่ะ ใส่ใบลา ใส่ทั้งทั้งถุงนะ ต้องมีเด็ดให้ดีมาก
อืมหอมเลย ยี่หร่า
ใบยี่หร่ารสร้อนแรงนะ
หอมยี่หร่า ใช่ใช่
ชายได้ได้กลืนแกง
ใส่ใส่ลงไปปุ๊บกลิ่นฟุ้งขึ้นมาเลย ยี่หร่านี่มันหอม
นี่แหละสามีอาจารย์สุรพลน่ะ ครูไม่สวยหรอก ครูทำกับข้าวเอง
อืม
ทำน้ำพริกอร่อย อ้าวใส่ใบมะกรูด
มะกรูดพริก
อ่ะ เรียบร้อย
เสร็จแล้วเนาะอันนี้
เรียบร้อยนะคะอาจารย์ปิดแก๊สเลยลูก ปิดแก๊สได้ทีเดียว
อ่าปิดแก๊สหน่อย
ปิดแก๊สลูก
อ่า
อ่า
ร้อนไหม <laughs> ร้อนนะ
ร้อนนะ รอรอรอ ไอ้โน่นก็เสร็จแล้วลูกทอดเอาเอาลงมา
<laughs> ทอดเสร็จแล้วอ่า อ่าเดี๋ยวอันนี้จัดใส่จาน
จัดใส่จานเอาจานมาลูก จัดจานสวยๆตัวกลางอ่ะสวย
อืม
อ๋อ
ลูก
อันนี้คือขลุกขลิกกันเนาะ
อ่าแกง
ขลุกขลิก
เราเรียกแกงป่า จะใส่น้ำมากกว่านี้ก็ได้
เอาน้ำเอาน้ำหยอดหน่อย
ตะกี้ ตะกี้มัน ตักน้ำไม่หมดอ่ะมี ตะกี้มันได้ทีหนึ่งเรามัวแต่ทำด้วยตำดี
พอยัง
น้ำอีกเอาอีกลูกเอาตัก
พอแล้วมันเข้มข้นเข้มข้น
น้ำไม่มีแล้วอ่ะ
น้ำให้หมดเลย
เออใช่
ตักให้หมดเลย อย่างนี้ไม่เอา อืม
อืม
ไปเอาที่
อืมเสร็จเรียบร้อย เรียกว่าเมนูอะไรนะครับป้าบัว
เอ่อแกงพริกนะคะ แกงคั่วพริก ป่าแดง
อืม
กับใบลาใบยี่หร่านะคะภาษากลาง ใส่ใบมะกรูดด้วยหอมหอมทั้งยี่หร่าทั้ง ใบกรูดยี่หร่าหอมอะไรนะรสร้อนแรงใช้ได้ได้กลืนแกงเป็นยังไงจ๊ะต่อต่อน่ะ
<laughs> แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา
อ่า
หอมยี่ลาลดร้อนแรง
อร่อยค่ะอร่อยเป็นแกงที่ง่ายๆมากเลยเห็นไหม ใส่น้ำน้ำเดือดใส่เครื่องแกง เครื่องแกงเดือดใส่ปลา
<laughs> อืม
ปรุงรส ใส่ใบยี่หร่าใบมะกรูดจบ
จบ
ง่ายมากเลยค่ะ
คร
เอัฟซี
บ
ค่ะ สนใจ ทำ ทำทานเองที่บ้านได้เลย คิดว่าถ้าทำเครื่องแกงใต้ไม่ได้ ซื้อเอา
<laughs>
<laughs> นอกนั้นก็หาซื้อได้ตามตลาดนะคะ
ครับ
แล้วก็มันรวดเร็วอะค่ะ ชั่วโมงเร่งด่วนแกงแป๊บ ข้าวร้อนๆคลุกน้ำแกงมีผักสด
ครับ
โอ้โหอร่อยอร่อยไม่รู้ลืมค่ะ
อืม
นะคะ งั้นเอ่อ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวด้วยนะคะ อย่าลืมช่องโดโด้พาเที่ยวพาลูกเที่ยวกินกันตามสบาย แล้วก็ทีมงานทุกๆคนป้าบัวขอบคุณด้วยแล้วก็ เอฟ ซี ช่วย เพื่อให้ช่องเราเจริญรุ่งเรือง ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณป้าบัวครับ
อืม
ขึ้นโต๊ะมาแล้วครับนี่ครูตั๊กอุ่นอีกรอบหนึ่งใบยี่หร่า
หอมไหมล่ะ
แต่ว่าพี่พี่หอมแต่รู้สึกพี่โดโด้เนี่ย ไม่ชอบใบยี่หร่า แล้วก็มันเป็นพริกแกงแบบของทางใต้อะแต่ป้าบัวเขาบอกว่า เหมือนกับเป็น แกงป่าหวัดดี เอฟ ซี ยังครูตั๊ก ทานใหญ่
สวัสดีค่ะ
พี่โดหวัดดีครับยัง
ลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะลองสิแต่เผ็ดแน่ครูตั๊ก
เป็นแน่นอนเลยนะ
ต้องขมวดคิ้วนิ้วหน้าอีกแล้ว เป็นปลาแดงฮะ
อืม
เป็นแบบป้าบัวบอกเป็นแกงง่ายๆเร็วๆถึงพริกถึงขิงเลยใช่ไหม
ถึงพริกถึงขิงเลย ใช่ใช่ใช่
ต้องคลุกข้าวใช่ไหมเนี่ยฮะเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง
เอาน้ำก่อน
<laughs> ครูตั๊กกินไปนิดนึงเดินหาน้ำ ก็ตามธรรมชาติของอาหารใต้ฮะต้องเผ็ดต้องถึง และอันนี้ รู้สึกว่าเครื่องเคราก็เป็นเรื่องของการดับกลิ่นคาวทั้งนั้นเลยเป็นดับกลิ่นคาว พี่โดทานอะไรนะ ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรลูก
ข้าวผัดอะไรครับ
เอา
หมูอะไร
หมูหมู
อืม
ก็เอาครูตั๊กกับพี่โดมาอยู่ท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามถึง
สุดยอดถ้าใครชอบรสจัดนะอาหารป้าบัวนี่สุดยอดเลยค่ะ
ก็ปรุงเครื่องแกงอะไรแบบไหนก็อยู่ต้นคลิปแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ลองทำตัวอย่าง
แซ่บอ่าใช่ สุดยอดค่ะ สบายใจ
หรือถ้าไม่เข้าใจยังไงอะไรก็ลองเข้าไปกลุ่มไลน์หรือโทรคุยกับป้าบัวได้นะป้าบัวบอกว่างาน ชอบให้คำปรึกษา <laughs> งั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องทานเสร็จนะคะสวัสดีค่ะ
พี่โด พี่โดคุยกับ เอฟ ซี หน่อยถ้าชอบ
กดอะไร กดอะไร
กดกดกดติดตามกดติดตาม
กด
กด
กดติดตามรับชม
ให้น้อง
ให้โดโด้หน่อยครับ
โอเค
ครับ
บ๊าย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บาย
บ๊ายบาย
ับครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
โหสุดยอดมาก